สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ก่อนที่จะฟังข่าวนี้เนี่ยต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับที่อาจจะมีถ้อยคำบางคำไม่เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังรับประทานอาหารอยู่นะครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่า ดวงฤทธิ์ทำตามคำพูดจัดกิจกรรมเอาขี้ปาหัวหลังเพื่อไทยจับมือข้ามขั้ว เนื้อหาใจความนะครับ นายดวงฤทธิ์บุญนาคสถาปนิกและเป็นนักออกแบบชื่อดังซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มแคร์ที่เป็นผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย ดวงฤทธิ์เนี่ยเคยทวิตข้อความก่อนหน้านี้นะครับบอกว่าถ้าเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐผมจะยอมให้เอาขี้เนี่ยปาหัวผมได้เลย และต่อมาครับก็เคยย้ำอีกครั้งหนึ่งบอกว่าเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลเท่านั้นไม่มีการเปลี่ยนขั้วสลับข้างไปจับกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติแน่นอน เลิกปั่นเลิกฝันเพ้อเจ้อกันได้แล้วนะครับ ผิดจากนี้ไปเนี่ยก็ให้เอาขี้เนี่ยมาปาหัวผมได้อีกรอบหนึ่งเลย ล่าสุดวันนี้ครับนายดวงฤทธิ์คนเดิมนี่แหละครับ ได้โพสต์ Twitter แล้วก็มีคลิปวิดีโอระบุว่า Letter to Freedom หรือจดหมายสู่อิสรภาพ เนื้อความเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีคำแปลเป็นไทย ภาษาอังกฤษบอกว่า freedom to be freedom to act แล้วก็ลงชื่อดวงฤทธิ์นะครับ แถลงการนี้ ดวงฤทธิ์บอกว่าเป็นจดหมายที่ส่งไปถึงผู้คนเพื่อรักษาไว้ซึ่งการเป็นและการแสดงออกของนายดวงฤทธิ์ เป็นการรับผิดชอบต่อการสื่อสารที่ได้ส่งออกไปก่อนหน้านี้ และรักษาเอาไว้ซึ่งคำพูดในฐานะเจตจำนงของคนคนนี้ต่อไปในบริบทของอิสรภาพ เราเป็นคนแบบนี้แหละครับ ไม่มีแบบอื่น ไม่มีวาระทางการเมืองแค่ทำในสิ่งที่บอกว่าจะทำในเงื่อนไขที่สร้างเรียบง่ายแค่นั้นแหละครับ มีรายงานบอกว่าในเนื้อหาของคลิปนี้เนี่ยพยายามจะอธิบายว่าอะไรคือเหตุของกิจกรรมนี้ทุกรายละเอียดนะครับมีความหมายซ่อนเร้นไปเปิดเผยกันในงานก็แล้วกันแล้วก็ลงชื่อว่าพบกันครับ กิจกรรมจะมีขึ้นในวันที่2กันยายนเวลาบ่าย 3:14 น.ใช้เวลาปาขี้นาน 11 นาทีสถานที่คือมิลเลอร์อาร์ตซอยแจ้งวัฒนะ1แยก6ทางทีมงานเนี่ยจะเตรียมขี้เอาไปให้ใครไม่เชื่อใจก็ให้นำมาเองกันแล้วกันนะครับ